สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aunty นก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีไหม ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots นะคะ Auntie จะยังอยู่กับพวกคุณตลอดไปค่ะ Auntie จะอยู่เพื่อส่งพลังบวกให้กับพวกคุณนะคะ ให้พวกคุณได้มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ ในการก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างมีความสุข ความสบายใจนะคะ วันนี้ มี บางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกพวกคุณ มีความรู้สึกว่า พวกคุณ <coughs> ทุกคนที่มีความฝัน มีความปรารถนาจะทำอะไร คุณกำลังรอคอยกันอยู่ ก็เลยเราจะมาดูกันว่า ความฝันความปรารถนาของคุณที่คุณกำลังรอคอยกันอยู่เนี่ย มันกำลังจะเป็นจริงไหม ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความฝันความปรารถนาของคุณกำลังจะเป็นจริงหรือเปล่า มาค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าความฝันความปรารถนาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เราขอทำความรู้จักกันก่อน เรา จะขอดูพลังงานของพวกคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ว่าเป็นอย่างไรไปพบไปเจออะไรกันมาบ้างนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ ให้คุณเลือกรับพลังงานบวกไปใช้นะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ มาดูค่ะ พลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ไม่บังเอิญนะคะที่เรามาเจอกัน จะต้องมีบางสิ่งบางอย่าง หรือมีข้อความบางข้อความ ส่งผ่านถึงคุณค่ะ พลังงานแรกคือ <coughs> 6ถ้วยค่ะ พลังงานของคนที่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีน้ำใจ น้ำใจดีมากๆด้วย ไม่ใช่ดีธรรมดานะคะ ดีมากๆเลย ชอบส่งความสุขให้กับผู้คน ใบที่สองคืออะไรคะ Justice คนที่เที่ยงตรงสิคะ คนซื่อสัตย์เที่ยงตรง คนตรง ทำอะไรแล้ว ทุกอย่างที่ทำจะต้องถูกต้อง เห็นสิ่งที่อยุติธรรมไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อย แม้แต่เห็นคนที่แซงคิวตัวเองก็ไม่ยอมค่ะ เป็นคนที่เที่ยงตรง หรือบางคนอาจจะกำลังทำสัญญาใดๆอยู่ กำลังจะเซ็นสัญญาไม่ว่าการซื้อบ้านซื้อรถ หรือบางคนอาจจะยังอยู่ในภาวะที่ เรื่องของภาระหนี้ที่มีเรื่องของกฎหมาย เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามหนี้ของคุณก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหนี้ปัญหาใดๆก็ตามทุกอย่างมีทางออกค่ะ เด็กถ้วยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังพบบางสิ่งบางอย่าง พบงานหรือพบคนรักก็ได้ พบงานที่ตัวเองรัก และอยากจะทำ เป็นคนที่จิตใจดี สดชื่นสดใสอยู่เสมอ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามาก็จะไม่เครียดนะคะ เด็กถ้วย บางคนอาจจะกำลังเจอคนปิ๊งปิ๊งก็ได้ค่ะ เด็กถ้วยมันเป็นลักษณะที่ว่าการที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรัก หรือแม้บางท่านอาจจะเพิ่งถูกรางวัลมาก็ได้เล็กๆน้อยๆไม่เยอะ พลังงานไม่เลวเลยวันนี้ คนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ The Fool ว้าว คืออะไรคะ คนที่มีความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต อิสระในความคิดของตัวเอง อิสระในการทำงาน กลุ่มคนพวกนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนในลักษณะที่ฟรีแลนซ์ก็ได้ค่ะ คนที่ทำงานที่ไม่ได้ทำงานจำกัดอยู่กับผูกติดอยู่กับบริษัท ห้างร้านหรือทำงานราชการอะไรก็ได้นะคะ เป็นงานที่อิสระ คนที่เป็นอิสระอะค่ะ เป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบด้วย คิดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พลังงานนี้บางพลังงานนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า ถึงฉันจะมีอิสระอย่างไรก็ตาม ฉันก็จะไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนอยู่เสมอ เป็นคนดีค่ะ เป็นคนที่คิดอะไรแล้ว มีความสุข เป็นคนที่อิสระมากๆ <coughs> ตกท้ายด้วยพลังงานของคนที่เจออยู่ในภาวะอะไรคะ สามดาบ <laughs> สามดาบคือภาวะของคนที่ เจ็บปวด เจ็บปวดมากับการถูกเทถูกทิ้งมาหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะเพิ่งสูญเสียคนรักก็ได้ คนรักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนรักที่เป็นแฟนนะคะ รวมทั้งคนรักของผู้ใหญ่หรือคนรักใดๆ <coughs> ที่เรารักเคารพนับถือก็ได้ อาจจะรู้สึกเพิ่งจะสูญเสียมา ก็ถ้าเป็นพลังงานนี้ Auntie ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วนะ ทุกอย่างความเสียใจไม่ว่าจะถูกทิ้งหรือสูญเสียความรักหรือถูกกระทำใดๆมาทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ เสียใจได้ ร้องไห้ได้ แต่พอถึงเวลาต้องลุกขึ้นยืนนะคะ ทุกคนจะต้องเดินต่อค่ะ เดินต่อในชีวิตของตัวเองเพื่ออะไรคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ Auntie เป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆพลังงาน พลังงานวันนี้ดีค่ะ ไม่เลว อาจจะมีบ้างนิดหน่อย ที่รู้สึกสูญเสียบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะคะ ทุกคนทุกท่านจะต้องผ่านการสูญเสียอย่างแน่นอน ไม่มีใครสักคนที่ไม่เคยผ่านภาวะการสูญเสียสิ่งของคนรัก เพราะฉะนั้นยืนให้ไวค่ะ ยืนให้ไว แล้วไปต่อ ไปต่ออย่างผู้มีประสบการณ์มากขึ้น ไปต่ออย่างผู้มีภาวะอารมณ์ดีขึ้น คุณเข้าใจแล้ว ภาวะการสูญเสีย ภาวะการ เศร้าใจเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นไปต่อนะคะ ทุกพลังงานที่บอกมาทั้งหมด ทุกคนจะต้องยืนและไปต่อค่ะ นี่คือพลังงานของพวกคุณในวันนี้นะ มาค่ะ มาดูกันซิว่า ความฝันความปรารถนาเรื่องใดของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะเป็นจริง นี่แหละค่ะ คือพลังที่จะพาให้คุณไปต่อได้ มาดูค่ะ ความฝันความปรารถนา เรื่องใดของคุณกำลังจะเป็นจริงนะคะ เรื่องอะไรเอ่ย ปรารถนาอะไรกันบ้างคะเนี่ย ฝันไว้ว่าอะไรกันบ้างเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินฝันค่ะ แค่คุณเชื่อให้ได้ว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ เชื่อให้ได้ เชื่อให้จริง ไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วแอบคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องเชื่อและมั่นใจจริงๆว่าคุณทำได้ สิ่งนั้นจะบังเกิดกับคุณค่ะ มาค่ะ ความฝันความปรารถนาเรื่องแรกของคุณคืออะไรคะ สามเหรียญค่ะ ว้า เรื่องแรกก็เรื่องเงินมาก่อนเลย <laughs> มีความปรารถนามุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะมั่นคง นะคะ ดูสิ ลงมือตอกตอกตอกเพื่อจะสร้างบ้านอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะ ความปรารถนาแรกก็คือ คุณเริ่มคิด เริ่มทำ ในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ ราชินีถ้วยไม่ธรรมดาเลยค่ะ ความฝันของคุณไม่ธรรมดาค่ะ ความฝันที่ว่า ต้องการจะให้ครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์ อยากให้คนที่อยู่ใน ความ คุ้มครองของตัวเอง อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมทั้งการงานการเงินและความสุข ใบที่3คืออะไรคะ ว้าว มาทั้งคิงมาทั้งควีนเลยค่ะ ความปรารถนาของบางพลังงานก็คืออยากมีคู่ เพราะอะไรคะ ถูกทิ้งมาจาก3ดาบ ใช่ไหมเอ่ย แน่นอน 100% พบคู่แน่นอนค่ะ ความปรารถนาต่อมาก็คือพบคู่แน่นอนเลย และเป็นคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กันด้วย เป็นคู่ที่จะพากันก้าวเดินไปสู่ประตูวิวาห์ และพากันสร้างอนาคตที่ดีได้ด้วยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ ความฝันความปรารถนาของคุณเนี่ย ที่มันกำลังจะสำเร็จเนี่ย จะเจอคู่เร็วๆนี้เลย คู่ที่ทำให้คุณมีความสุข อ้าว แล้ว The Devil ขึ้นมาทำไมคะ โอเค วางไว้ก่อนนะ ตบท้ายก่อน 8ถ้วย ไพ่ใต้สำรับคือ8ถ้วย ขอขยาย Devil หน่อยนะ Devil คืออะไรคะ ความต้องการอะไรเอ่ย ความสมความปรารถนาอะไรเอ่ย คืออะไรคะ Devil ความสมความต้องการความอะไร The Devil คือ Justice โอเคได้ค่ะ ความฝันความปรารถนาของคุณบางพลังงาน คือต้องการความยุติธรรม ซึ่งอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบมาก็ได้นะ ขอขยายนิดนึงว่าคุณต้องการความยุติธรรมในเรื่องอะไร ในเรื่องอะไรคะ ขอขยายหน่อยนะคะ โอเค Emperor ค่ะ ความมั่นคง ความมั่นคง ถ้า Auntie มองดูลักษณะแล้วก็คือเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าสถานที่ที่คุณอยู่ที่คุณทำงานอยู่เนี่ย หรือสถานที่ที่คุณอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ คุณมีความรู้สึกภาวะว่าไม่ปลอดภัย และไม่แฟร์สำหรับตัวเอง ไม่แฟร์เลยไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับฉันเลย ฉันจะต้องสูญเสียนู่นนี่นั่น ฉันจะต้องถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องเวลาทำงานก็มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือการถูกแทงข้างหลังก็ได้ ซึ่งคุณไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงขึ้นมาให้ Auntie ทายว่าคุณน่ะต้องการความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง นี่สำหรับบางพลังงานนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เป็นบางพลังงานนะคะที่เข้ามาอาจจะเฉพาะเลยก็ได้ แล้วทำให้คุณเกิด อยากออกค่ะ ด้วยไพ่8ถ้วย คุณจึงอยากที่จะเดินออกมาจากที่ตรงนั้น ที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่มีความสุข ไม่สบายใจ ก็เลยทำให้คุณเกิดในภาวะที่คุณอยากจะเดินออก Auntie สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงขึ้นไพ่8ถ้วย ต่อจากไพ่เดวิล พอขยายขึ้นมาก็ทำให้ทราบได้ว่า คุณไม่สบายใจนะที่จุดตรงนั้น คุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา มันทำให้คุณอึดอัดใจมากๆ คุณไม่สามารถจะรู้สึกได้ว่าที่ตรงนั้นปลอดภัยกับตัวเอง คุณกำลังคิดจะเดินออกมา เดินออกมาค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะ แสงสว่างตรงนี้ค่ะ ไพ่8ถ้วยใบนี้ คือการเดินออกมาจากที่ที่รู้สึกแย่ ไปสู่ที่ที่ใหม่ที่จะดีกว่าเดิม มากๆค่ะ มากๆเลยนะคะ ตัดสินใจเดินมาเลยนะคะ เดินออกได้เลย เดี๋ยวเราดูต่ออีกสัก3ใบเนาะ ว่าความปรารถนาความฝันของคุณอะไรอีกที่คุณจะสมหวัง ถ้ารู้สึกไม่ดีรู้สึกอึดอัดออกมาค่ะ อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ รู้สึกแย่ นั่นคือไม่ใช่ที่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นออกมาแล้วหาที่ใหม่ คุณจะพบเจอค่ะ เพราะมีแสงสว่างแน่นอน แสงสว่างคุณจะได้พบเจองานใหม่ที่เหมาะสมกับคุณ ขอ3ใบนะคะ ต่อ3ใบนะ ค่ะ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ยืนยันว่าออกมาค่ะ ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี ให้ออกมาจากสถานที่นั้นๆ แล้วหาสถานที่ใหม่ที่จะเหมาะสมกับคุณค่ะ และคุณจะอยู่อย่างมีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนมาออกมายืนยันนะคะ แล้วยังไงต่อคะ 9ถ้วย เยี่ยมเลยค่ะ ยืนยันค่ะ ว่าการเดินออกมาของคุณจะ พบกับความสุข ความอุดมสมบูรณ์แน่นอน 9ถ้วย เห็นไหมคะ ยิ้มเลย มีความสุข ไม่ใช่แต่บางพลังงานนี้นะคะ ทุกพลังงานที่กำลังกระทำอยู่และดีอยู่แล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะ คนที่พบคู่รักก็จะได้ไปต่อมีความสุขมากขึ้น จะได้ enjoy กับชีวิตเยอะมากเลย แล้วยังไงคะ 10 ดาบ เลิกกังวลค่ะ เลิกกังวลเลย เลิกกังวลเลยนะคะ เพราะว่า ไพ่ใต้สำรับคือ4เหรียญ เลิกกังวลค่ะ ไพ่ใต้สำรับบอกว่า คุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จ คุณกำลังจะได้เป็นเศรษฐีย่อยๆแล้ว อะไรที่ไม่สบายใจเดินออกไปเลย ส่วนคนที่กำลังมีความสุขกับการทำงานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอยู่ ก็มุ่งหน้าทำไปค่ะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ ความสมความปรารถนาของคุณกำลังเข้าใกล้มาแล้วนะคะ ความฝันของคุณเข้าใกล้มาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อ ตัดสินใจแล้วเดินหน้าต่อไป เราจะให้ไพ่ยานโลกยืนยันกับคุณนะคะ อวยพรให้กับคุณหน่อยนะ ไพ่ยานโลกว่า แนะนำคุณเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงว่าอะไรดี โอ้โอ้ลวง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  ใจเย็นใจเย็น มาค่ะ ให้ไพ่ยานโลกแนะนำต่อค่ะ ตบท้ายนะคะ ว่าความสมความฝันขอโทษ <laughs> ความฝันความปรารถนาของคุณเรื่องพวกนี้กำลังจะเป็นจริง มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะไพ่ยานโลก แนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณกันหน่อยนะคะ ว่าความฝันความปรารถนาของคุณกำลังจะเป็นจริง คืออะไรคะ แนะนำหน่อยนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ มาค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ อำนาจบารมี ถึงเวลาจริงๆแล้วที่ความฝันความปรารถนาของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ความฝันความปรารถนาของคุณกำลังจะเป็นจริงในเร็วๆนี้นะคะ อำนาจบารมีของคุณมาแล้วค่ะ แบบเต็มๆเลย เต็มเลยค่ะ ใบที่สอง ความพยายามของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอใบสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ เงินค่ะ การเงินจะเข้ามาอย่างแน่นอน คุณจะอุดมสมบูรณ์ ยืนยันค่ะ ว่าความฝันความปรารถนาของคุณกำลังจะเป็นจริงในเร็วๆนี้ ขอให้ทุกพลังงานที่ผ่านมาชมคลิปนี้ พบกับความสุขความโชคดี ความสมหวังนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Auntie เป็นกำลังใจให้กับทุกพลังงานค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ